มันจะคนว่าโอ้โหเนี่ย มัน พร่องอันนี้ไปมันเสียอันนี้ไปมันไม่ได้ดังนี้แล้ว มี อาตมานึกถึงเรื่องราวอันนึงได้ก็คือมีคนหนึ่งที่เป็นชาวปฐมโศกไม่ใช่ปฐมชาวนครปฐม เขาเล่นหุ้นเสีย ไป200 ล้าน โอ้โหเสียดาย เขาจะเสียใจตรงที่เขาไปพลาดท่าเพราะเราเป็นโง่ไปเสียท่าหรือว่าเสียดายเงินอะไรก็ไม่รู้ได้ละรายละเอียดก็ไม่รู้ได้ ฆ่าตัวตาย เรื่องหลักก็คือไปเสียหุ้นนี่200 ล้าน200 กว่าล้าน ฆ่าตัวตาย เมียก็ร้องห่มร้องไห้บอกฆ่าตัวตายทำไมเราเหลืออยู่อีกตั้งหลายร้อยล้าน มันเสียไป200 ล้านจังหัวมันสิ ไปฆ่าตัวตายทำไมร้องห่มร้องไห้ ดูเถอะเงินยังเหลืออยู่ตั้งหลายร้อยล้านนะ แต่เสียไปเนี่ยไปเสียหุ้นนะเล่นหุ้นตอนนั้นเสียไป200 ล้านพรวด เสียใจ เสียดายฆ่าเพราะเสียดายหรือฆ่าเพราะเสียใจที่ไปแพ้เหลี่ยมไปแพ้ท่าต้องไปเสียท่าขาดทุนหุ้น เสียเหลี่ยมนักเลงหุ้น หรือว่าเสียดายเงินตั้ง200 ล้านก็ไม่รู้แต่เมียนี่บอกว่า เสียไปทั้งมันปลาไหล200 ล้านเราเหลืออยู่อีกตั้งหลายร้อยล้านฆ่าตัวทำไมคลำครวญร้องไห้ ที่อาตมาหยิบมายืนยันให้ฟังเนี่ยเพื่อได้เห็นว่าคนเรามันก็โง่โง่บ้าบ้า ยึดยึดยึดติดติด นี่ยึดวัตถุ แต่แค่เงินทอง100 ล้าน200 ล้าน จริงๆตายไปแล้วนะมีที่มีอยู่เหลืออยู่หรือมีอีกตั้งแสนล้านมันก็ไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยนอกจากจะเป็นหนี้บาปไปกอบโกยไปเอาเปรียบเอารัดเข้ามา แล้วก็เป็นบาปของตัวนะ ตัวเองไปโกงมาแสนล้าน บาปแสนล้าน ยิ่งโกงมาของคนคนเดียวก็ได้บาปคนคนเดียวมีคู่พยาบาทคู่อาฆาตคนเดียวแสนล้านเอามาจากของเขา ถ้าโกงคนทั้งประเทศ ซึ่งมีส่วนอยู่นี่เป็นภาษีของเงินทั้งประเทศแสนล้านคุณก็มีคู่อาฆาตอยู่64 ล้านคนเนี่ย มันซวยมันบาปขนาดไหน ไม่ศึกษาไม่รู้ ศึกษาแล้วจะรู้ คุณโกงเข้าไปเสร็จแล้วคุณก็ใช้ไม่หมด คุณไปใช้สุรุ่ยสุร่ายใช้อะไรก็เป็นการเสริมกิเลสบ้าอีกเพราะเงินมันมีเสริมกิเลสเสริมทั้งไปซื้ออำนาจ เนี่ยไปซื้อนายอำเภอไว้ซื้อเจ้าหน้าที่ที่จะดูแล เลือกตั้งซื้ออันนั้นซื้ออะไรก็แล้วแต่สร้างค่ายกลของตัวเองเอาไว้อยู่ในอนาถซื้อหัวคะแนนตรงนี้อะไรไว้ตกเขียวกับประชาชนไว้อะไรก็แล้วแต่ใช้ประชานิยมตกเขียวอะไรไว้ มันเป็นอาการล่อเป็นอาการบาปเป็นกลยุทธ์ของกรรมการกระทำ ของตนเองทำแล้วก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามธรรมมันบาปทั้งสิ้น ประมวลแล้วพวกนี้บาปมากมาก ด้วยลีลาหลายประการ อาตมาเห็นเป็นอาชีพที่บาปมหาศาลเลย การเมืองของไทยเนี่ยอาตมาไม่มีความรู้ต่างประเทศมากหรอกเหลี่ยมคูของต่างประเทศเท่าไหร่ของไทยยังรู้ไม่หมดเลยแต่รู้แค่นี้ก็อ้วกแล้ว ต้องร้องเพลงของเสก อยากจะอ้วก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 นั่นนะจริงๆ คือเห็นแล้วน่าสงสารเขามาก เห็นแล้วเขาไปทำบาปอะไรกันนักกันหนาด้วยความไม่รู้อวิชชาไง นี่แหละคืออภิมหาอบายมุขเป็นเรื่องเสื่อมเรื่องทรามเรื่องชั่วที่เป็นเทพบุตรมาร เป็นมารเป็นผีเป็นสัตว์นรกชนิดที่ ตัวเองก็ยังไม่รู้นึกว่าเป็นเทพบุตรนึกว่าเราเป็นเทพบุตรชั้นสูงชั้นใหญ่ชั้นลอย แต่ตัวเองคือมารตัวร้ายกาจมากเทพบุตรมาร น่าสงสารมาก อาตมาบรรยายเรื่องนี้ไปเจตนาให้ผู้ที่ท่านอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อยู่ในความยึดติดพวกนี้ได้ฟังได้รู้แต่จะมีบุญได้ฟังได้รู้หรือเปล่าไม่รู้ แม้ได้ฟังแล้วจะเข้าใจหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ฟังเข้าใจแล้วจะสำนึกหรือไม่ก็ยังไม่รู้ ถ้าสำนึกได้ก็เป็นประโยชน์ไป ถ้าไม่สำนึก ไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงติดยึดอยู่ก็ติดไปก็ตัวใครตัวมัน แต่ถ้าสามารถสำนึกสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเข้าใจว่าอันนี้จริงอันนี้ถูกต้องอันนี้เป็นบุญแก่ตนเป็นบุญแก่โลก ตนเองลดละเป็นบุญตนนะและก็เป็นบุญแก่โลกนะถ้าเราไม่หยุด มันโทษแก่โลกเป็นภัยแก่โลก เป็นโทษแก่สังคมเป็นภัยแก่สังคม ทำไมเป็นโลกก็เป็นตัวอย่างในโลกแล้วคนอื่นก็มาเอาอย่าง อย่างคุณทักษิณเนี่ย เขาขึ้น ท็อปไฟ1 ใน 5คนที่ ปฏิบัติจิตนี้ได้ยินไหมรู้จักใช่ไหม1 ใน 5ที่เป็นบุคคลที่ไม่เป็นนักการเมืองที่ไม่ควรเอาอย่าง ติด top five คุณทักษิณเนี่ย ประพฤติการเมืองที่ไม่น่าเอาอย่าง แล้วรู้ตัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแล้วประชาชนที่ไปติดหลงลึกหลงไหลหลงยึดเขาอยู่เนี่ย นึกว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ย แล้วยังเอาอย่างกันอยู่นะเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังลอกเลียนพฤติกรรมของทักษิณอยู่เลย และพวกที่หลงไหลทักษิณก็ยังไม่รู้ตัว ไม่เข้าใจ ยังหลงไหลว่าเขาดีก็บนซ้อนจนกระทั่งใน สังคมโลกเขาประกาศแล้ว ท็อปไฟ พฤติกรรมอย่างนี้เป็นนักการเมืองที่ เลวร้ายไม่น่าเอาอย่าง อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเรื่องลึกซึ้งพวกนี้ที่อาตมาพูดนี่ไม่ได้เกลียดได้โกรธอะไรก็หรอกอาตมาก็เอาจากพฤติกรรมเหล่านี้เป็นตัวอย่างมายืนยันหลักฐาน เป็น reference อ้างอิงเท่านั้นขอบคุณต่อ reference ต่อสิ่งที่เอามาขอยืนยันมาอ้างอิงนี้ก็ต่อคอยขอบคุณเท่านั้นเอง นะ นี่ขยายความก็ไปให้ไปพิสดารให้ฟังให้รู้ว่าโลกมันไม่เข้าใจ แล้วก็หลงไหลได้ปลื้มอยู่กับลาภยศสรรเสริญโลกียะพวกนี้มันเป็นเช่นนี้อยู่ในโลกี ที่บาปเวรนั้นไปตายใช้หนี้ ไปเป็นนรกไปเป็นวิบากอีกนานเท่านาน หนักด้วย ถ้ายิ่งมากมันก็มีทั้งน้ำหนักของความหนักความเจ็บความปวดความทุกข์ความร้อนความทรมานกับทั้ง นาน ทั้งมากทั้งหนักทั้งนาน มันมีทั้ง ในหลายนัยยะ นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไม่รู้ก็หลงมัวเมาไป พวกเรานี่ ไม่ต้องแล้ว เลิกละแล้วไม่ต้องไปแย่งไปชิงตำแหน่ง แม้แต่ให้พวกเราสมมุตินะสมมุติอย่างดีๆเลยนะ พวกเราได้ไปเป็น นายกรัฐมนตรีบริหารบ้านเมืองคนอย่างพวกที่เรามีภูมิอย่างเงี้ย ไล่ละลดวางปล่อยเนี่ย จิตวิญญาณเราก็ยังเหลือทำความเต็มสะอาดรับรู้อะไรเต็ม เพราะผู้เป็นนิโรธนิพพานของพุทธไม่ได้ไม่รู้มีโลกวิทูรู้โลกรู้สังขารธรรม รู้ปรุงแต่งรู้สมมุติโลกรู้สมมุติสัจจะดี ก็ไปทำงานกับโลกโดยไม่มีอัสสาทะ ไม่มีรสอร่อยพวกนี้ ไม่ต้องเสพต้องติด ทำงานอย่างที่ไม่ต้องรับไม่ต้องเปลืองไม่ต้องมาปรุงแต่งไม่ต้องมา กินอยู่หลับนอนสบาย ไม่เปลืองไม่พลาดไม่หลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่หลงจะต้องมีต้องเป็นต้องมากต้องมาต้องอะไรไม่ต้องแล้ว เอามาสะพัดเอามาช่วยงานทำงานฟรี เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ต้องมี รายได้เลย ยังไม่มีใครเลยก็ให้สวัสดิการรัฐเลี้ยงไว้ก็เหลือแหล่ และไม่แพงเท่าทุกวันนี้ด้วยเพราะคนที่ลดละแล้วมักน้อยสันโดษจริงๆแล้วกินน้อยใช้น้อย ไม่เปลืองไม่ผลาญและไม่จกจีจกการไม่เจ้าจักเจ้ายศเจ้าอย่างด้วยใช่ไหม เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายไปง่ายมาง่ายอยู่ง่ายกินง่าย สุภระ เป็นคนมีคุณสมบัติ อย่างนั้นจริง ก็สามารถที่จะ อาศัยอยู่อย่างอปิชะ น้อย ไม่มากไม่มายเลย แต่ทำงานพลังงานที่จะต้องมาเสพมาติดมาปรุงพวกนี้มันใช้แคลอรี่ซ้อนทั้งนั้นแหละ ยิ่งไม่ต้องใช้ก็ยิ่งต้องไม่เปลืองแคลอรี่เลย แล้วก็ได้แคลอรี่ที่เหลือ เอามายิ่งสุขภาพเราดีโอ้ยิ่งปรุงแคลอรี่ได้มาก เอามาใช้งานได้หมดเพราะมาใช้ให้แก่ตัวเองน้อยยิ่งน้อย ก็ยิ่งเหลือมากเอามาใช้แก่คนอื่นได้สะพัดได้มาก นี่เศรษฐศาสตร์บุญนิยมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ สุดยอด มันจะเป็นคนทำงานให้แก่สังคมให้แก่โลกแม้แต่ในพวกเรายังไม่ถึงขั้นนั้น ไม่ถึงขั้นนั้นเราก็ทำให้แก่โลกสบายๆเต็มที่เนี่ยไม่ต้องทุกข์ต้องสุขอะไร มากมายกินอยู่หลับนอน นะวันเมื่อวานนี้สปริงนิวมาสัมภาษณ์ออกไปนะถามว่าถ้าเราอยู่อีก5 ปีอย่างนี้อย่างเงี้ย เอาไหมโอ้รับกันเกลียวกราวเลยเอ้าปรบมือกัน อาตมาว่านี่เป็นเรื่องจริงใจ แม้จะมีเศษเหลือก็พอทนได้ทนได้โดยไม่ยากทนได้นั้นไม่ลำบากในฌานทั้งสี่ ทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบากในฌานทั้งสี่มันมีฌานอยู่บ้างแล้วยิ่งเป็นฌานสมบูรณ์ จิตที่ไม่มีกิเลส เจือปน เป็น รูปฌานเต็มที่ยิ่งเป็นอรูปฌานตรวจสอบเป็น นิพพานสมบูรณ์ด้วย เป็นวิมุตติสมบูรณ์ด้วย พ้นอวิชชาสมมุติ พ้นอวิชชาต่างๆเป็นสัญญาเวทยิตานิโรธทิถาวรนิจจังทุวังสัสตังด้วย คุณก็ยิ่งสบายเลยเป็นอรหันต์อรหัตผล อรหันต์ไม่ใช่คนไม่รู้เรื่องไม่ใช่คนทำงานอะไรไม่ได้ทำได้เต็มที่เลย แต่อะไรที่มันหยาบคายสมควรที่จะไม่เอาแล้วหยาบขนาดนี้ รุนแรงขนาดนี้ ทำร้ายขนาดนี้ไปกดไปดันมากขนาดนี้ไม่เอาแล้วเอาแค่นี้พอ แต่ก็จะต้องมีประมาณว่าอันขนาดนี้การะอย่างนี้เหตุปัจจัยอย่างนี้คนมันหน้าด้านขนาดนี้มันต้องกดขนาดนี้หน่อย ถ้ามันหน้าด้านขนาดนี้ไม่กดซะเลยเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเลยมันไม่ยิ่งไม่รู้สีรู้สายิ่งไม่เอาฐานเลยก็ปล่อยมันละพยองใหญ่เลยยิ่งกูไม่มีใครห้ามเลยกูไม่มีใครท้วงไม่มีใครแตะเลยกูถูกดีว่ากูดีนี่ว่าเก็บพยองก็ยิ่งไปใหญ่ทีอย่างน้อยก็ต้องท้วงให้รู้ บอกให้รู้กดดันให้รู้ต้าน อย่าให้ทำอีกกว่านี้เลยพอแล้วละ เนี่ยรุกมาพื้นที่แค่นี้ก็ขอให้ทำงานเถอะ อย่ามารุกอีกเลยอะไรงี้เราก็ด้านก็อะไรไปพอสมควร นะ แต่ก็คนที่อยากจะรุกก็รุกเรื่อยแหละก็จะต้องเอาตามใจข้า ยิ่งโง่ยิ่งไม่รู้ก็รุกไป มันก็ต้องต้านกันบ้างสู้กันบ้างไปธรรมดา สุดทางแล้วก็ปล่อยเขาบาป อย่างฮุนเซนเนี่ยพอสักทีสิอย่ามารุกเลยหรือว่า คุณได้ขนาดนั้นขนาดนี้พอแล้วก็น่าจะพอตามที่พอรู้กันนะขยิบตาแค่นี้พอมันขยิบตากันได้ ไม่ ละลาบละล้วงอยู่ ถ้าด้านใดอหอหมกก็ให้เขาละลาบละล้วงไป แล้วทีนี้แผ่นดินนี้มันไม่ได้เป็นเจ้าของของผู้ที่ควบคุมดูแล หรือลูกจ้างนายกหรือคณะรัฐบาลคือลูกจ้างของประชาชน ประชาชนก็ไม่ยอมเขาก็ต้าน อย่างน้อยกลุ่มพันธมิตรนี่ไม่ยอมกลุ่มพันธมิตรก็มาต้าน คนที่เห็นร่วมด้วยไม่เห็นไม่ออกมาร่วมต้านเขาก็บอกเองไปต้านกันแล้วกันข้าไม่เมื่อยอ่ะ พวกเห็นแก่ตัว พวกเองต้านไปเถอะ ข้าเห็นด้วยแต่ข้าไม่มาร่วมต้านข้าเมื่อยทำมาหากินดีกว่าพวกเห็นแก่ตัวเขาก็ทำอย่างนั้นอยู่ ส่วนพวกที่มีสำนึกไม่เห็นแก่ตัวบอกมาช่วยกันหน่อยเรื่องนี้เป็นเรื่องของส่วนรวม เราก็พอเป็นพอไปพออยู่ได้พอกินพอใช้ของเราอยู่แล้ว สละบ้างก็ไม่ถึงขนาดลำบากลำบนอะไร หรือจะลำบากพอทนได้ก็มาเถอะ คนที่มีสำนึกพวกนี้ก็มาตามธรรม ตามควร นะเพราะในมนุษย์ที่จะมีสำนึกจะมีความรู้จะมีการเสียสละที่จะมีความเห็นแก่ตัว มันเป็นสัจจะ คนเห็นแก่ตัวมากมากมันก็มาก มันก็ไม่มีเกื้อกูลไม่มือเผื่อแผ่ไม่เสียสละไม่ช่วยอะไรใคร คนที่หมดตัวหมดตนไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็เสียสละได้อย่างสบาย เบาง่าย แล้วก็มีประมาณมีธาตุรู้มีปัญญา มีตัวตัดสินมีสัพปริสธรรม7ประการ สามารถเอามาใช้งานเอามา ปฏิบัติประพฤติ ทำงาน ร่วมกับเป็นภูมิธรรมเป็นความรอบรู้ ก็จึงเป็นประโยชน์กับสังคมเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้และผู้ที่ละ ลดละโลกียะได้มากเท่าใด จนหมด ก็เป็นคนที่ทำงานให้แก่ผู้อื่นได้อย่างเต็ม